เอาละครับและอย่างที่บอกนะครับวันนี้เรามีเรื่องดีๆเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องชีวิตการต่อสู้ของคุณยายคนหนึ่งสังคมไทยรู้จักคุณยายคนนี้เมื่อหลายปีก่อนนะครับที่ต่อสู้เรียกร้องเรื่องที่ดินทำกินมาวันนี้คุณยายไฮขันจันทาในอายุ
ค่ะ
แปดสิบเอ็ด ปีนี่ฮะอยู่ในชุดครุย
โอ้โหคุณยายเท่มากอืมค่ะ
ปริญญามหาบัณฑิตคณะรัฐศาสตร์นะครับเป็นหนึ่งใน สิบห้า คนที่ได้เป็นมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับวันนี้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะคุณยายบอกว่าโอ้โหวันนี้ วันนี้รู้สึกสดชื่นมากอยากจะยิ้มเยอะๆแต่ว่ายิ้มไม่ค่อยได้เพราะว่าฟันหลอนี่คุณยายบอกนะฮะ
อืม โอ้แต่ดูสดใสมากนะคะคุณยายไฮดูแข็งแรง
ใช่ครับ รู้สึกดีใจมากตัวเองจบแค่ป
อืม
สี่ นะครับเพราะว่าฐานะยากจนก็ต้องออกมาทำมาหากินนะครับแต่ที่สังคมไทยรู้จักคุณยายไฮก็เพราะเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของหญิงชราคนหนึ่งที่ต่อสู้โดยใช้กฎหมายและยึดถือความถูกต้องเป็นหลักนะครับ นี่นะฮะ
ใส่ชุดคุยวันนี้แล้ว แต่ฉันมองไม่เห็นฉันเอง สวยหรือไม่สวยก็ไม่รู้
แล้วรู้สึกยังไงคะตื่นเต้นไหม
ก็ก็รู้สึกก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
จะมาคบพระเทพก็ดีใจ
จะบอกเรื่องว่าผลความสำเร็จที่ได้ปริญญาครั้งนี้เกิดจากอะไร
ก็เกิดจากความจนและความลำบาก
อืม
ลำบากแค่ไหน ลำบากทุกสิ่งทุกอย่างใจก็ลำบาก อย่าพูดหยุด
ค่ะ ตื่นเต้นจะได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพ
เอ้าก็ตื่นเต้น
ค่ะ
ก็ความจนของเราบังคับอยู่ ให้รักกันทั้งโลกมนุษย์เราให้รักกัน ไม่ต้องหลอกไม่ต้องลวง
ค่ะ
ไม่ต้องสะเยอสะยาน ใจดีๆสู้เสือดีกว่า
นี่
ค่ะ
ก็สวยสมวัยสำหรับคุณยายไฮขันจันทานะครับทีมเรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับประวัติและชีวิตการต่อสู้ของคุณยายไฮมาให้ได้ติดตามกันนะครับ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จุดพลิกผันที่ทำให้ครอบครัวขันจันทาซึ่งอยู่อย่างสงบเรียบง่ายต้องเผชิญกับมรสุมชีวิตเมื่อสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทประกาศโครงการก่อสร้างเขื่อนห้วยละห้าที่บ้านโนนตาลกิ่งอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งใกล้ที่นาของครอบครัวขันจันทาและเพื่อนบ้านส่งผลให้น้ำท่วมที่นาเสียหาย ยายไฮกับพวกลุกขึ้นรวมตัวคัดค้านให้ระงับโครงการแต่ไม่เป็นผลการก่อสร้างดำเนินการต่อจนแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยายไฮไม่ย่อท้อขอสู้ต่อทวงถามความเป็นธรรมและสิทธิของเจ้าของที่นาด้วยการซื้อหนังสือกฎหมายมาอ่านท่องจนจำแม่นยำทุกมาตราที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้อง เมื่อข้อเรียกร้องในพื้นที่ไม่มีใครสนใจ อีก ยี่สิบ ปีต่อมายายไฮตัดสินใจเข้าร่วมกับกลุ่มสมัชชาคนจน ต่อสู้เรียกร้องสิทธิของคนรากหญ้าและอีก สี่ ปีต่อมายายไฮเดินทางเข้ากรุงเทพร่วมชุมนุมกับกลุ่มสมัชชาคนจน โดยปักหลักปลูกเพิงและตั้งเป็นหมู่บ้านแม่มูลมั่นยืน ข้างกอพอทำเนียบรัฐบาล เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รัฐบาลเห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มสมัชชาคนจนเป็นไปอย่างยืดเยื้อ จึงใช้กำลังสลายม็อบทำลายเพิงพัก การต่อสู้ของยายไฮล้มเหลวกลับบ้านมือเปล่า ให้หลังเพียงสองวันครอบครัวขันจันทาก็เจอมรสุมอีกระลอก บ้านถูกไฟไหม้ ยายไฮแปลกใจกับเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้น เพราะไม่เคยมีความขัดแย้งกับใคร ยกเว้นคู่กรณีเขื่อนห้วยละห้า ตัดสินใจส่งจดหมายถึงพลเอกชวลิตยงใจยุทธในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับและติดตามการแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจน และจดหมายฉบับนั้นก็ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาควบคู่กันไปด้วย ที่ประชุมมีมติให้ทางการชดใช้ความเสียหายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนห้วยละห้าสามราย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มียายไฮรวมอยู่ด้วย โดยให้จ่ายค่าชดเชยที่ดินและค่าเสียโอกาสที่ไม่ได้ทำกินในที่ดินดังกล่าว คิดเป็นเงินค่าที่ดิน สี่ล้านเก้าแสนเก้าพัน บาท และค่าเสียโอกาส ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นเงิน สี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยสิบห้า บาท และต่อมาคณะรัฐมนตรีมีมติให้ระบายน้ำออกจากเขื่อนห้วยละห้าพร้อมอนุมัติให้เร่งจ่ายค่าชดเชย โดยถือว่ากรณีดังกล่าวรัฐได้ละเมิดสิทธิของประชาชน แต่ใช่ว่ายายไฮจะได้รับการเยียวยาทันที รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณสิ้นสุดไป มาถึงรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ยายไฮก็ยังต้องร้องเรียนต่อ จนกระทั่งรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ได้มีมติให้จ่ายเงินเมื่อปีที่แล้ว นับเป็นการต่อสู้อย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี ยายไฮคือตำราเรียนมีชีวิตเล่มใหญ่ที่วันนี้สังคมต้องบันทึกไว้ ทีมข่าวสังคมรายงาน
เอาละครับเราจะปิดท้ายช่วงนี้ด้วยภาพสำคัญในอีกภาพหนึ่งในชีวิตของคุณยายไฮนะครับช่วงที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ
นางไฮขันจันทา ปริญญารัฐศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขารัฐศาสตร์